ทายทักชาวลัคนาราศีมิถุน แม่มดSARAHขอเชิญองค์ครูนะคะ เปิดพลังงานนะของคุณมิถุนในครึ่งหลังของสิงหาหกเจ็ดนะ มีพลังงานอะไรที่เด่นบ้าง เรื่องงานเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ความรักนะคะ ขอบคุณนะคะ รีวิวที่เขียนให้แม่มดนะ รีวิวใหม่ๆใน อี พี ที่ผ่านไปนะคะ ในห้องรวมรีวิวช่องต่อต่อแม่มดSARAHนะ ลองไปอ่านดูก็แล้วกันนะคะ หลายๆร้อยรีวิวเนี่ย คุณมิถุนจะสัมผัสได้ อยากรู้อยากปลดล็อก เอารูปมา ใบแรกนะคะ สิบใบของคุณนะ สองไม้เท้า งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศได้หมดนะคะ เรียนก็ได้นะ ความรักก็ได้นะคะ รักทางไกล แอปหาคู่ได้หมดนะคะ หกดาบ มีใครบางคนจืดจางห่างหายเทเปลี่ยน ไม่เหมือนเดิม หรือจากไป หันหลังไป กลับประเทศของตัวเองไปนะคะ เรากลับมาเขากลับไปนะ หรือลูกหลานเดินทางไกลไปเรียนต่อนะคะ ได้หมด ใบที่สาม เจ็ดไม้เท้า ถ้าในความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนกว่าคือ จืดจางห่างหายเทเปลี่ยน ตอนอยู่ก็ดี แรกๆก็คุย ดูเหมือนจะชัดเจน อยู่ๆจืดจางห่างหายเทเปลี่ยนนะคะ เหรียญมีสองด้านพลิก เกมพลิกซะอย่างนั้น สไตล์แบบนี้มักเป็นแอปหาคู่นะ ต้องระวัง ห้าไม้เท้า เอ๊ะ ห้าถ้วย โดนเทน่ะนะคะ อยู่ๆเขาก็เทไป หรือคุณเอ้ย หรือคุณมิถุนเทเขาก็ได้นะ ด้วยพลังงาน ให้ระวังก็แล้วกันนะคะ ก็ไม่ได้จะเกิดกับทุกคน เพราะว่าเป็นพลังงานที่มาแรงที่สุดใน อี พี นี้นะ เป็นการอ่านแบบองค์รวมนะคะ ใบที่ห้า King of Cups เขาเป็นคนเจ้าชู้บริหารเสน่ห์นะ คือบางทีเรื่องต่างชาติต่างเมืองต่างภาษาต่างประเทศเนี่ย เท่าที่มาปรึกษาแม่หลายๆพันคนเนี่ย ส่วนใหญ่มักคาดหวัง สปอนเซอร์ คนที่จะมาอุ้มชู สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้ เฉพาะของชาวมิถุนนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาชีวิตฝากไว้ด้วยได้ เพราะเขาไม่ได้คิดจริงจังคุณมิถุนจริงอะนะ บริหารเสน่ห์ซ้อนตั้งแต่แรกนะคะ Death เขาไม่ได้มีชาวลัคนาราศีมิถุนคนเดียว มีการจบอะไรเก่าๆ แล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใบที่เจ็ด เก้าดาบ อาการเหมือนจะต้องกินไทรีนอลนะ เจ็บจุกนะคะ แล้วก็หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนนะ แปดดาบ ช่วงนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์หลายๆลัคนาราศีค่อนข้างจะมีปัญหานะ นะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ ใบที่เก้า แฮงแมน <coughs> พลังงานนะคะ มืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้ ใบที่สิบ Knight of Cups บางทีอาจจะซ้อนทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะ ไม่สามารถที่จะ คือคุณอาจจะถูกใจคนคนนี้ แต่เขาอยู่ๆก็หายไปเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะ ด้วยพลังงานทั้งหมดทั้งมวลน่ะ มีใครบางคนซ้อน คบซ้อนคุยซ้อน มากกว่าสองคนในความสัมพันธ์นะคะ และคุณมิถุนอาจจะไม่ ไม่คิด นะ อาจจะเป็นช่วงแบบโปรโมชั่นแล้วก็ คิดว่าเขามาแบบจริงจังอะนะคะ อยากปลดล็อกเอารูปมานะ ง่ายๆเลยนะคะ มันเหมือนดีดนิ้วมือเวลาคุณรู้ความจริงนะ ถามครูแม่มดซาร่าดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวมิถุนนะคะ ใน อี พี นี้นะ ไม่เป็นไรแป๊บเดียว เดี๋ยว อี พี ใหม่ อี พี ใหม่ก็มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นลูปสั้นๆนะ พลังงานนะคะ บางทีคุณก็คุยกับคนที่อาจจะเด็กเกินไปอ่ะเขายังไม่ได้พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะ แล้วก็ด้วยพลังงานเนี่ยต้องดูที่มาด้วยว่า เอ่อคู่กรณีของคุณเนี่ยมาจากที่ไหนนะคะ เพราะว่าคุณภาพของพลังงานเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เจอด้วย นะ อ่ะอยากรู้ก็เอารูปมาก็แล้วกัน หวังว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะปลดล็อกแล้วก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจของคุณได้นะคลิปนี้ ขอให้คุณมิถุนนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยๆนะ สมพรปากแม่มดซาร่านะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แชร์ให้แม่มดด้วยก็แล้วกัน ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุน โชคดี